ตราปูจับสกวากุนาสลาสปุตินนะนะไอวันนี้วัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไปดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้นะครับประจนภัย Open World นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปไปโหลดมาเล่นกันได้เด้อคนดูเด้อ เออมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะจ้าคนดูวิธีการโหลดก็อยู่ด้านล่างเลยคำบรรยายใต้คลิปเนาะคนดูเนาะมาวะมาวะ นี่นะฮะแล้วก็สามารถที่จะลงเรืออะไรพวกนี้ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะแต่ต้องไปท่าเรือเนาะถึงจะ อ่าเดินทางได้นะครับลงเรืออะไรพวกนี้นะนี่ดูนะ นี่วู้ฮู้โคตรีโคตรึง การผจญภัยครั้งใหม่ เย้ หล่อจะจัด มานะครับทีนี้เราก็สามารถไปเล่นตาม quest ได้เลยมุมบนซ้ายมือนะแต่ว่าเนี่ยเราเนี่ยจะไปเล่นภารกิจรายวันนะท่านผู้ชมเนาะภารกิจรายวันโนตรึงโนกอดซะหน่อย นี่ไปใส่กับแฟรงกี้ซะหน่อยนะเราก็เลือกตัวละครลงได้นะท่านผู้ชมมันมีเล่นในส่วนของอ่า พี วี อี กับ พี วี พี นะท่านผู้ชมนะ พี วี อี ก็คือแบบแนวเนื้อเรื่องแนวอ่าเล่นอ่าคนเดียวหรือเนื้อเรื่องพิเศษหรือเล่นออนไลน์แบบเนื้อเรื่องพิเศษนะ กับอ่า พี วี พี พี วี พี คือ player ปะทะ player นะท่านผู้ชม อืม skill ไปก่อนเลยสับปัวปัวปัวแตก โหตึง ตึงจัดจานนะคนดู เอาว่าเอาว่าตราปูจับสิโกกุงนักซิเล็กซ์บูดีเงี้ยเนี่ยเอ๊ะ ไหนเอาเอ่อ quest ต่อไปเลยนะฮะท่านผู้ชมอันนี้หมัดไฟใช่ไหมอันนี้ yeah very good อ้าวไม่แข่งไม่ได้วะ ไม่เป็นไรคนดู ไปยังเกราะตรงนี้ก็ได้ yeah รับภารกิจตึงๆแล้วก็ไป พี วี พี รอบหนึ่งนะฮะ วู้ฮู้ ตึงจะจ้าร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ไม่รู้ว่ามันรีรายสัปดาห์อย่างนะอันนี้ น่าจะรีแล้วมั้งผมว่า มามามาผมเอาลูฟี่บราวแมนกับฟูจิโทระแล้วก็ แชงคูสมานะ มีคนมีคนดูบอกพี่มันล่างสนิกแมนสนิกแมนแม่มึงไงเฮียสนิกแมนมันมันอันนี้กว่านี้ไอ้ซัดมัน เขาเรียกว่าอะไรนะมันอ่า อุ้ย โอ้ ปังปังปังสนิกแมนมันจะเป็นร่างตอนไปไปเกาะโฮเค้กนะครับคนดู เออสนิกแมนมันจะเป็นร่างตอนที่ไปเกาะโฮเค้กนะครับคนดูนะ อุ้ย นี่เนี่ยครับเหยียบ ว้า อุ้ย นี่เนี่ยครับ เอาดีฟูจิโทระเหรอ อ่าออกเลย <laughs> ออกเลยเหรอพี่ What กำลังนัวเลย ออกทำไมอ่ะ อะไรวะ คนกำลังนัวเลยมันยังไม่ได้รีนั่นเลยนะท่านผู้ชมนะไม่ได้รีรายสัปดาห์นะ สนิกแมนมันต้องเป็นร่างตอนไปเกาะโฮเค้กนะฮะท่านผู้ชมมันมีคนดูแบบเออมาบอกผมนี่มันร่างสนิกแมนสนิกแมนบ้าอะไรมันเขียนอยู่บาวแมน <laughs> มึงบ้าปะเนี่ย ขนาดมันเขียนบอกอยู่นะว่าบาวแมนบาวแมนบาวแมนคือ ร่างที่ไป โดฟามิงโก้นะครับท่านผู้ชมนั้นไปเจอกับโดฟามิงโก้นะฮะ อันนั้นร่างบาวแมนสนิกแมนจะเป็นร่างเกาะโฮเค้กเนี่ยตอนที่เจอกับคาตาคุรินะครับร่างนั้นแหละสนิกแมน เอาว่าเอาว่า <coughs> มาดิมาดิเฮ้ยเจอตัวตึงอีกแล้ว เฮ้ย มาดิแต่ก็ไม่เคยกลัวด็อกคนดู โอ้ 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 โอ้ย เอาวะเอาวะ นี่เนี่ยครับสวย แตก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 สวย โดน โดน เอาวะเอาวะ นี่เนี่ยอุ้ย อุ้ยเจ็บอยู่นะ นี่เนี่ยครับสวยปัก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  ตัวตึงปัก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  บาซูก้า นี่เนี่ยครับ อืม สวย นี่เลยครับสวย อืมนี่เลยครับสวย เรียบร้อย โคตรหล่อโคตรตรึง เอาเดเอาเด นี่ อุ้ย อะไรโหลอะไรโหล อะไรโหลตายยาวๆเลยครับ นี่เนี่ยครับ อืม อืม อืมปัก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  อ้าวออกอีกแล้ว <laughs> อุ้ยออกจริงๆขยันออกเทพวกนี้ เฮ้ นี่คือขยันออกแท้ครับ อือลูฟี่โคตรเกรียนโคตรโกงโคตรตึงอ่ะ มันยังไม่รีรายวันนี้ผมเล่นไปแล้วนะครับเอ้ยไม่รายสัปดาห์นะผมผมเล่นไปแล้ว จนแบบว่ามันตัวมันตันนะเอ้ยรายสัปดาห์มันตันไปแล้วนะครับ โคตรรอโคตรตรึงไม่ดึงได้ไงฮับรูฮับตรึง มาว่าเว้ยเจอกับแฟรงกี้โนตรึงมา เฮ้ยมันมีบาวแมนด้วย ก็มาดิครับก็มาดิครับ เออช่วงนี้ วี พี เอ็น ดีนะนี่ไม่ค่อยปิงเท่าไหร่มันเหมือนมันแก้เซิร์ฟนะ โอ้ไอ้นี่โหลดช้าโพดดูละ นิดอะไรอ่ะ มาดิมาดิ ต้องต้อง มาดิมาดิ นี่เลยครับสวย โอ้ย นี่เลยครับสวย ปังปังปัง นี่เลย แฟงกี้เหรออุ้ยแฟงกี้ล่างอันนี้ซะด้วยนะคนดู สกินแต่ง นี่เลย อุ้ย สวยครับ ปัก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  ยิงร้อยเดียวเองช่วงนี้ นี่เลยแข็งยิ่งชื่อ วิ่งไปอุ้ยโอ้ วิ่งไปโดนตีน นี่เลย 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 ว้าย เอาดิ เรียบร้อยครับ <laughs> ร่างใหญ่ๆนี่เป้าใหญ่เลยนะคุณดูไปเลยจ้าแฟงกรี <laughs> เงี้ยวบึ้มล่วงครับ <laughs> ว่าตายเฮก นี่เลยครับบาซูก้าเหรอ โอ้ นี่เลยแข็งยิ่งคือแข็งยิ่งคือ ยิ่งแข็งยิ่งคือแข็งยิ่งคือ โคตรึงโคตรึง วะ ว้าตายเลยวะ วัดเจฮิกประมาทไปหน่อย นี่นี่กัสตรีมปันปัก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  นี่เนี่ยครับสวยหนึ่งสองสามอุกกาบาตครับบึ้ม เอาดิเอาดิ นี่เลยครับสวยหนึ่งสองสาม นี่เลย สวยบึ้มบึ้มกระลือกระลือแรงแรง นี่เลยครับเรียบร้อยฮะ อ่า นี่เลยครับ เออเอาดิเอาดิ สวย skill ไปก่อนครับทำดี จัดหนักๆจัดหนักๆ คอนเทนต์เคนสัน นี่เลยครับสวย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย อะไรหรอ วู้ฮู้ วู้ฮู้นี่เข็นยินสื่อเข็นยินสื่อเหรอ เข็นยินสื่อเหรอเข็นยินสื่อเหรอ มาดิมาดิ นี่ดิเข็นยินสื่อเหรอ อุ้ยโอ้โหไม่ทันคนดูเมื่อกี้นี่ skill ว้า ว้าโดนตีเลย ลูฟี่บาวแมน ปืนของกัน ตุ่มปิง โอ้กำลังจะ skill เลยนะ โอ้มันตัวเหลือตัวเหลือเหลือเหลือนิดเดียวแล้วเลือดมันไม่น่ารอดแล้วคนดู ผมลงได้ก็มีโอกาสตายเยอะแล้ว นี่เลยครับเรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่า อย่าอย่ากูมี skill แรกไอ้หนุ่มเฮ้ย มันยังห่างชั้นกันเกินไปนะ อืมเหมือนจะเก่งนะน่ะแต่ก็ไม่เก่ง มันกดไวไม่เท่าพี่นะครับพี่แบบไวกว่านะพี่แบบปราดเปรียวพี่เล่นมานานคนดูอย่าเลยเดี๋ยวจะให้ดูแรงสักหน่อยแต่แรงติดอยู่แรงเนี่ยแม่งมันขึ้นไม่ได้นะมันเจอคนโหดเยอะครับ มันเลยขึ้นแรงไม่ได้ มาว่ะมาว่ะ โอ้แต่เกมนี้คนเล่นเยอะนะ ว่ากดกดปุ๊บเจอคนตลอดครับ เฮ้ยเจอแชงมา เอานี่เอานี่ นี่นี่ ปังปังอ้าวออก what ออกทำไมอ่ะ ออกทำไมอ่ะ เนี่ย <laughs> ยังไม่ได้เจอกันเลยแม่งออกแล้วอะไรวะ โอ้ออกไวโพดหัวหน้า เซกนี้คือเซกนี้คือ มาว่ามาว่าเรื่อยๆครับคนดู อะไรเดี๋ยวเรา นี่เนี่ยครับสวย เว้ย นี่เนี่ยครับวิ ปังปังปังสวย เอาดิเอาดิเอาดิ ถึงจัดถึงจัด นี่เนี่ยครับสวย ปัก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  เข่งยี่ซื่อ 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 เอาดิเอาดิ เหยียบ เข่งยี่ซื่อ เข่งยี่ซื่อเอาออกวัดจะ เฮ้ยทำไมมันขยันออกกันจังเลยวะคนดู มันได้เฮกพี่ตรึงเกินไปเหรอออกไม่หยุดเลยอะ อ้าวมันอยากเจอไหมมาคนดูมาดิอ้าวเฮ้ยมันต้องกด <laughs> มันต้องกดสีฟ้าไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ยแม่งเอ้ยกดผิด What the heck นี่อะไรอ่ะอันนี้ผมดูก่อนนี้ การ์ดอันนี้ผมไม่มีใบการ์ดแล้วนะนี่มันได้ใช้หนึ่งใบใช่ไหม อ่าทำไมภารกิจยังไม่ผ่านวะเดี๋ยว อันนี้หนึ่งอันอ๋อให้เล่นหนึ่งครั้งใช่ไหมอันนี้ นี่คืออะไร ฮะ อ๋อเราเล่นสงครามอันนี้แป๊บนึง สงครามไอ้นั่นมารีนฟอร์ดใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูผมดูก่อนว่าผมยังค้างอะไรผมที่จริงเล่นได้เพิ่มนะอันหนึ่งเนี่ย อันนี้ให้เล่นสองอันใช่ไหม อ่ะสองอันก็สองอันมาดิอันไหนก็ได้มาลูฟี่ก็ได้มา อันไหนต้องอันนี้ใช่ไหมอันอันอันกระกระกระโปรงได้ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ได้อีกโอ้ นี่สองอ๋อเล่นอันนี้ตัวไหนก็ได้มาดูเดี๋ยวเราหาเก็บตัวนี้ก่อน มาว่ามาว่า อาคาอินุโนตรึง มาเลยครับพี่ เย้ อุ๊ย นี่เลยครับสวยเรียบร้อยหมัดเดียว ชนะเฉยหมัดเดียวโอ้โหอะไรวะ โหจัดจัด มาดิมาดิ อันนี้อีกรอบหนึ่งโอเค อีเฮ้ มาเลยครับน้องเจอกับใคร นี่เลยครับสวย เฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยเหมือนใช้ได้นะสองหนึ่งใช่ไหม skill ไหนเดี๋ยวลองใหม่ดิลองใหม่ดิ เอ้าเมื่อกี้นี่ เอาดิเอาดิ ใส่รัวๆครับอืม โหจัดจัดโหจัดจัด สวย เย้โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะคุณดูนะอย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูเด้อคนดู ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย